กุมารทองเรียกทรัพย์ หรือ Philodendron ค่ะ ไม้ประดับใบ ทรงคุณค่าราคาไม่ใช่ถูกๆนะคะ สำหรับต้นใหญ่ๆ สวยๆ ทรงดีๆ แต่เมื่อนำมาปลูกแสนจะง่ายค่ะ ใช้แต่งบ้านสวย แถมยังช่วยเรียกทรัพย์ด้วยค่ะ ว่านกุมารทองเรียกทรัพย์เนี่ยนะคะ สรรพคุณปลูกไว้เฝ้าดูแลบ้านเรือน ให้โชคลาภ คุ้มครองป้องกันภัย ถือเป็นว่านมงคล ใช้ปลูกเสี่ยงทาย นำโชคลาภมาสู่ผู้ปลูก คุ้มครองบ้านเรือน ส่วนใหญ่นิยมปลูกในบริเวณบ้าน หรือปลูกลงกระถางตั้งไว้หน้าร้านค้า จะเป็นเสน่ห์มหานิยม เรียกลูกค้าเข้าร้าน แต่ที่แน่ๆคือ ต้นนี้ทรงสวยมากๆค่ะ Philodendron ในช่วงที่โลกกำลังต้องการกำลังใจแบบนี้ ต้นไม้สวยๆสีเขียวแบบนี้ ก็ช่วยให้จิตใจรู้สึกสดชื่น เมื่อกลับมาถึงบ้าน แล้วก็ถอดหน้ากากอนามัย แล้วหายใจให้ชุ่มปอดได้สักหน่อยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ sarathai นำเสนอไม้ใบสวยที่ได้รับความนิยมมากๆเป็นอันดับต้นๆในยุคนี้ค่ะ มาฝากท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ต้นกุมารทองเรียกทรัพย์ต้นนี้นะคะ เป็นไม้ใบฟอร์มสวยมากๆค่ะ ที่อยู่ในตระกูล Philodendron ค่ะ พบว่ามีถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกาใต้แล้วก็บราซิลค่ะ มีลักษณะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ลำต้นตั้งตรง มีอายุยืนอยู่ได้หลายปีเลยนะคะ ใบมีรูปทรงไข่ใบกว้าง สีเขียวสวยงามเชียวค่ะ ช่วงโคนใบนะคะ โค้งมนปลายใบแหลม คล้ายๆกับรูปหัวใจค่ะ ผิวใบของกุมารทองเรียกทรัพย์ จะเป็นเรียบเกลี้ยงมันเงาเลยนะคะ ขอบใบเรียบสามารถมองเห็นเส้นกลางใบชัดเจน มีก้านใบอวบหนา รูปทรงกลมกึ่งทรงกระบอก ผิวก้านเรียบมีสีเขียวและสีแดง ออกดอกแบบช่อเชิงลดมีกาบหุ้ม มักออกดอกบริเวณซอกใบ ดอกสวยมากๆค่ะ ซึ่งจะบานได้นานประมาณ สี่ สัปดาห์ค่ะ ไม้โชว์ใบฟอร์มสวยที่มีใบขนาดใหญ่ มีความสวยงามโดดเด่น เหมาะสำหรับการนำมาปลูกเป็นไม้กระถาง ตั้งประดับตามมุมต่างๆของบ้าน สวน สถานที่ทำงาน ร้านอาหาร โรงแรม สถานที่ราชการและอื่นๆนะคะ รวมถึงการนิยมนำไปปลูกใส่กระถางสวยๆ แล้วนำไปมอบเป็นของขวัญแก่คนพิเศษในโอกาสต่างๆ เนื่องจากต้น Philodendron เนี่ยนะคะ เขามีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากุมารทองเรียกทรัพย์ค่ะ ซึ่งจัดว่าเป็นไม้มงคลนาม มีความเชื่อว่าหากนำต้นไม้ชนิดนี้ไปปลูก จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล ดังนั้นเมื่อนำไปมอบให้แก่กันในโอกาสสำคัญต่างๆ จึงมีความหมายเท่ากับเป็นการอวยพรให้มีความร่ำรวยโชคดีนั่นเองค่ะ ต้น Philodendron นะคะ เป็นไม้ประดับที่มีใบสวยและให้ความร่มรื่น และยังช่วยลดอุณหภูมิในบ้านให้เย็นลงได้ด้วยนะคะ สำหรับการดูแลนะคะง่ายๆค่ะ เริ่มจากการเลือกนำไปปลูกในดินที่เป็นดินร่วนซุย แล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ ไม่ควรปล่อยให้มีน้ำท่วมขัง เพราะว่าอาจทำให้รากเน่าได้ค่ะ ควรจะรดน้ำประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้นะคะ ต้น Philodendron ชื่นชอบบริเวณที่มีแสงแดดส่องถึงแบบรำไรนะคะ เขาไม่ชอบแสงแดดจัด จึงสามารถปลูกริมระเบียงหน้าต่างหรือภายในห้องได้ค่ะ นอกจากนี้ต้น Philodendron นะคะ ดูแลได้โดยการนำปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยเคมีสูตรเสมอ มาใส่เพื่อบำรุง สักประมาณ สาม เดือนครั้งก็ได้ค่ะ ใช้สูตร สิบห้า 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 หรือว่า สิบหก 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 ก็ได้นะคะ และถ้าหากท่านผู้ชมต้องการจะขยายพันธุ์ Philodendron นะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดก็ได้ค่ะ ปักชำก็ได้ หรือว่าตอนกิ่งก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมคะ หากใครรักระบบนิเวศที่สวยงาม รักพื้นที่สีเขียว รักต้นไม้ชอบต้นไม้นะคะ sarathai อยากจะแนะนำว่าต้นไม้ต้นนี้ค่ะ น่าสนใจน่าปลูกมากนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและโปรดกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ sarathai ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ